กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ รศ129นี่ดูเนื้อดิ สมัยก่อนเขาตีเก๊กันนะ ดูห่วง ด้านหลัง หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นของ นักเรียนในร้อยนักเรียนในเรือ ว่างั้นจัดสร้างว่างั้น50 ปีนักเรียนในเรือครับผม รุ่นหนึ่งเขียนว่ารุ่นหนึ่งก็คือของนักเรียนในเรือรุ่นหนึ่งไง ไม่ใช่ของหลวงปู่ศุขรุ่นหนึ่งนะ ก็แบบเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุขนี่แหละ ปลุกเสก หลายท่านหลายองค์รศ129ก็2454นะ50 ปีนักเรียนในเรือก็ปลุกเสก2505ครับผิดพลาดก็ ขอโทษด้วย50 ปีนะนักเรียนในเรือ ก็ถึงเขียนว่ารุ่นหนึ่งไงสมัยก่อนเขาตีเก๊ใช่ไหมเพราะเขาเห็นเป็นรุ่นหนึ่ง ไม่ใช่รุ่นหนึ่งของปู่ศุข รุ่นหนึ่งของนักเรียนในเรือ ล้อพิมพ์มาจากวัดโพ ผมหาข้อมูลดูแล้ว วัดโพก็พิมพ์นี้แหละ คล้ายๆกัน แต่ก็ไม่ได้เขียนตรงนี้ นะ มีหลวงปู่ศุขอยู่ข้างหลังอย่างนี้แหละ ก็ไม่ได้เขียนรุ่นหนึ่ง ไม่ได้เขียนอะไรอ่ะ แล้วก็มี หลังจากนั้นก็ มีอีกรุ่นหนึ่งที่เห็น เป็นของวัดปราสาทปียัน สามเหลี่ยม คล้ายๆสามเหลี่ยมแล้วมีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ข้างหลังเป็นวัดปราสาทข้างหน้าก็ หลวงปู่ศุข ข้างหลังเป็นวัดปราสาทเอ้ยเป็นยันข้างหลังเป็นยัน ก็พิธีใหญ่เหมือนกัน2506ของวัดปราสาท แล้วก็มี17ด้วยนะ ของวัดแล้วผมลืมไปแล้ว17 16 17นี่แหละพิมพ์นี้เลย พิมพ์อย่างนี้ พิมพ์เดียวกัน แต่ว่าไม่มีตรงนี้ เป็นอะไรอย่างหนึ่งผมลืมไปแล้ว17มีหลายรุ่น สมัยก่อนเขาตีเกนะ ข้างก็บอกด้วย ก็บอกว่านะหรือว่ามันสึกก็บอก เห็นไหม ไม่มีรอยตัด เห็นไหม ดูเนื้อดิ โคตรเก่าเลย นะ ผมเคยเจอนะแต่ว่ามันเยินเลยผมอันนี้แบบอันนี้พอดูได้หน่อยพอเห็นหน่อย แต่ก่อนนี้ผม เมื่อเกือบ40 ปีที่แล้วนี่ผมเห็นครั้งแรกนะ ไปบ้านเพื่อน พระประแดง สมุทรปราการอ่ะ เพื่อนออกมาให้ดู เพื่อนบอกองค์นี้เก๊ผมเอ๊ะเก๊เหรอเราตอนนั้นก็เพิ่งหัดเล่นใหม่ๆก็เพิ่งสนใจพระเครื่องเมื่อประมาณเกือบ40 ปีแล้ว เพื่อนก็ออกมาให้ดูเก๊ เก๊เหรอบอกเออของพ่อ ว่างั้น แล้วบ้านเพื่อนเนี่ยคือเขาเป็นทหารอะ เกี่ยวกับทหารเรือเงี้ย หลายคนตั้งแต่รุ่นปู่จนรุ่นพ่อเขาแหละเป็นทหาร เรือ ยศอะไรไม่ทราบนะแต่ก็มียศมีอะไรแหละ บอกเนี่ยพ่อให้มาแต่ไปให้เซียนดูเซียนตีเก๊ ตอนนั้นไม่ค่อยรู้เรื่องไงพอตอนหลังเนี่ย เมื่อไม่เท่าไหร่เนี่ยอ๋อแท้เหรอ กลายเป็นแท้ซะแล้ว แล้วก็รู้ที่มาคือนักเรียนในเรือซะด้วย ก็มันจบกับที่บ้านเพื่อน อ๋อรับมาจากมือแต่ว่าโดนตีเก๊ ว่างั้น ก็เขาแจกนักเรียนในเรือไง ก็มาอ้อ เข้าใจ บ้านเพื่อนอยู่พระประแดงแต่ก่อนนี้ผมตีโมงอยู่พระประแดงหลายปีครับผม ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ไม่เก๊ซะแล้ว เจอก็สะสมได้ไม่เล่นก็เรารู้ว่าพระแท้เนี่ย ก็เกจิหลายท่านนะที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ศุขปลุกเสกเขาว่ากันอย่างนั้นนะ แต่ว่าเจอเนี่ยสภาพก็จะค่อนข้างจะแบบเนี้ย ตามสนามนะ ไม่ค่อยเจอสภาพแบบดีๆสักองค์ ขอบันทึกไว้สั้นๆครับผม ว่าไม่เก๊ซะแล้ว ขอบคุณครับ ที่รับชม ของดีตีเก๊ซะจิบ